The workshop of the chocolatier. The chocolatier that
อุ้ยปากหนุ่ม โอ้
ในเบียร์โมนา
เป็นไงล่ะเบียร์จะเอายี่ห้อไหน
ไหนเบียร์โมนาโค
ฮะ
เบียร์ซื้อแต่
อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอาต้องไปนั่งบาร์นั่งบาร์ก่อน
ไม่ใช่ต้องซื้อแต่นั่นไปแล้วก็ไปสั่งเบียร์
อ่ะอยู่เนี่ยมีอันนี้มันเป็นเบียร์เชอรี่
สีแดง
อันนี้เป็นเบียร์เชอรี่เบอร์แซฟ
อืม
หนูไม่เคยเห็นเขาขายนะเบียร์โมนาโคอ่ะ แต่ว่าถ้าสมเดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวหนูจะทำให้ดู
ไม่ต้องไปถามบาร์นู้นก็ได้ถามบาร์ที่นั่ง
เฮ้ย ไม่หนูทำเป็นแต่เราต้องซื้อไปทำเอง
อ๋อนี่เป็นบาร์
แต่ถ้ามันมีเป็นขวดขายใช่
นี่เป็นบาร์
เอาไหมล่ะนั่งเถอะ
พี่จะขอนั่งตรงนี้หน่อยเอาถ่ายหน่อย
เอานั่งเถอะ
พี่จะทำท่า
เอาแนวขวางเนี่ยเหรอ
เอาไหมเราจะดื่มอะไรจะดื่ม
นี่แหละขวางนี้แหละดีแป๊บเดียว อ๋ออันนี้เราต้องไป
นั่นไงมันจำลองเห็นไหมเด็กฉี่เห็นเด็กฉี่ไหมนะ
อืม แหม
เอาไหมล่ะจะแก้วก่อนไป เอานั่งนั่งเอาจะแก้ว
เอาเลย เอาเลย
อ่ะ
โอ้ยถ้าจะมากินงี้เราก็ต้องไปไปเตรียมน้ำไป ได้ยัง
ได้แล้ว โน่นนี่เป็นอันนี้วิดีโอ
เบียร์เบียร์ เบียร์
เดี๋ยวไหนเพราะว่ามันเป็นเบลเยียมกับอ่าเบลเยียมกับไอฮอลแลนด์น่ะเขาเป็นประเทศที่เบียร์เขาจะดื่มเบียร์แทนน้ำ
เออลองดู ถ่ายถ่ายวิดีโอเลยค่ะ
ดื่มอะไรพี่ นั่งเลยเนี่ยอันนู้นจะเข้าไปสั่ง นี่ไง ห้องน้ำ